Glad you called.
ไม่จะนัดเจอกับ ฟินที่ร้านกาแฟ
I needed a break.
และขอเข้าร่วมแก๊งอันเดอร์กราวด์ด้วย ฟินตกลง ไม่สืบข้อมูลในนี้จนรู้มาว่าที่ชั้นล่างสุดของมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ
Oh, yeah, sure.
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อลงไปดู จึงส่งข้อความ ถึงแกงกี้ว่า
Who are you texting?
Uh,
ได้ภารกิจต่อไปแล้ว ให้เตรียมพร้อมได้เลย
yeah.
You can head out that way.
ฟินจะตามมาพอดี ถามว่าไมค์ส่งข้อความหาใคร ไมค์บอกว่าแม่ยังเข้าเฝือกอยู่เลย และอยากให้ไมค์กลับไปกินข้าวเย็นกับเขา จึงขอตัวกลับก่อน
Think I got something.
แปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน แล้วก็หาทางลงไปข้างล่าง ด้วยกลไกจากรูปปั้นซามูไร
Secret stairs. Know enough about this stuff.
ข้างล่างฟิน
Where it came from?
Chief chemist.
กำลังวางแผนชิงนูฟอร์มกันอยู่
And Roxxon killed him.
ไมค์จึงหายตัวแล้วเข้าไปถ่ายรูปแผนที่นั้น ก่อนที่พวกฟินจะเดินจากไป สตูก็โผล่ออกมา
Underground or
ไมค์จะตามมาที่โรงละคร
Underground?
ที่ที่น่าจะมีนิวฟอร์ม อยู่
Keep working on that one. Not the theater.
แล้วก็มีนูฟอร์ม อยู่จริงๆ
Roxxon Plaza.
ซึ่งนูฟอร์มอันนี้ ฟิ นตั้งใจจะใช้มันเพื่อระเบิดตึกของร็อกซอนให้พินาศ
It's not open yet. Better do this.
แก้แค้นให้พี่ชาย ไมค์ลังเลที่จะเอามาดีไหม ไม่นานกลุ่มอันเดอร์กราวด์ก็เข้ามา คิวบูจึงเริ่มต้นขึ้น
Okay.
จากนั้นสไปเดอร์แมนจะมาเอานูฟอร์มไป แต่ก็โดนเดอะทิงเกอร์ชิงเอาไปซะก่อน และแล้วฉากไล่ล่าของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น
Hey! Hey! Hey!
Seriously?
I just... How about we use our words? How about you stop being so clingy? Or is she not tired yet? Oh crap! Not good, not good! Hope the ship's okay!
I said step up! Whoa! Why did she invent death wheels?
Give me one good reason not to end you.
My mom would be very upset.
Miles?
Can we just...
ฉากไล่ล่าจบลงที่ Spider-Man เป็นฝ่ายพลาดท่า จึงเปิดเผยตัวจริงว่าตนคือไมล์ มอราเลส ฟินที่อยู่ในอาการช็อกก็ได้หายเข้ากลีบเมฆไป ไมล์จะไปขอปรึกษา กับ ลุง
I gotta call you back.
ว่าเขารู้สึกเครียดกับเรื่องนี้จริงๆ ฟิน
All right, Miles.
ร็อกซอน นิวฟอร์ม
Spill it.
ลุงเขาก็เอาเพลงที่
Little project your dad and I started back in the day.
ลุงเคยทำกับ พ่อเอามาให้ไมล์ทำต่อเพื่อเป็นการ
Little mixtape.
คลายเครียด
Had rhymes ready and
แต่ยังทำไม่เสร็จเพราะมีปัญหา กันซะก่อน
can finish what we couldn't.
ไมล์จะนัดเจอ
Plus, it'll take your mind off work.
กับฟินอีกครั้งที่โบสถ์ทรินิตี้
Yeah. Yeah.
ลุงของเขา
Okay.
ให้ไมล์ระวังตัวไว้
Can do.
เพราะมีคนต้องการตัวเด็กติงเกอรี่อยู่
Load that up. I'll walk you through it.
ทั้งคู่
That was a hell of a way to tell me you're Spider-Man.
จะมาปรับความเข้าใจกันที่โบสถ์ ฟินอยากจะ ทำลายร็อก
What if I killed you?
ซอน ไมล์ก็เช่นกัน
You want me to feel bad because you almost killed me?
แต่ จะไม่ใช้การระเบิดอย่างที่ฟินทำ
I want you to stop lying to me!
คุยกัน ได้ไม่นาน ไร โนก็เข้ามาต่อสู้
I thought you and
ทั้งคู่สู้เจ้าไรโนไม่ได้ และโดนจับตัวในที่สุด ทั้งสองจะถูกจับตัวมาโดยครีเกอร์ เพื่อเค้นถามเอาที่อยู่ ของนิวฟอร์ม
Frick, you know that?
ไมล์จะถูกทรมานโดยการเอาไฟฟ้าช็อต เข้าทางไมล์ครับ Spider-Man ตัวนี้ดูดซับพลังงานไฟฟ้าได้ดีอยู่แล้ว และทั้งคู่จะหนีออกมาจากที่นี่กัน
Whoa. Are you okay? They were gonna kill you. Holy shit.
เมื่อหนีออกมาจากห้องนั้นได้ ทั้งคู่จะได้ยินสิ่งที่เครเกอร์คุยกับพราวเลอร์และก็ไรโน
I can't let them go until I have my Nuform.
ทั้งหมด รวมหัวกันจับไมค์กับฟิน
Mason.
ไมค์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลุงแอรอนจะขายเขาให้กับเครเกอร์
I mean, together. Well, I mean, you caught them, but it was thanks to your intel, so clearly there's something.
Is on here.
ขณะที่ไมค์และฟิน
Toxicity reports,
หลบหนี
failed safety reviews, and Krieger's name's on everything.
ไมค์ก็เจอข้อมูลของครีเกอร์และพบว่าเจ้าครีเกอร์ได้ทำการดัดแปลงเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวฟอร์มของพลาซ่าที่สามารถทำลายฮาเร็มทั้งหมดได้
This will destroy Roxxon.
หากฟินดำเนินการตามแผนของเธอ พอมาถึงทางออกไรโนก็ตามมาทันพร้อมกับกาของร็อกซอน ทั้งหมดก็เข้าปะทะกัน
Zappy Pops? Come on, man.
His Roxxon armor's disabled. You're up.
On it. No, no, no!
Go to hell.
Finn! What the hell?
ไรโนที่พ่ายแพ้ก็ยั่วโมโหฟินว่าที่พี่ชายตายก็เพราะฟิน ฟินที่กำลังโกรธเกรี้ยวก็ได้ฆ่าไรโนและทุบตี Spider-Man เป็นการใหญ่
The reactor!
โทษฐานที่พาเธอมาติดกับที่นี่ และก็บอกว่าครอบครัวของเธอได้ตายไปหมดแล้ว
But we're family.
My family's dead.
แกงกี้ได้หิ้วปีกไม้ในสภาพบอบช้ำกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะทำแผลให้ แม่มาเห็นเข้าพอดี ทั้งสองจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง
What are you wearing?
ไม่จะไปตามหาฟิน แต่ระหว่างทางกลับโดนอะไรบางอย่างยิงตกลงมา และตนก็สลบไป
Sorry about
เป็นพราวเลอร์ลุงของเขานั่นเองที่เข้ามาขัดขวางเอาไว้ และก็ขังสไปเดอร์แมนไม่อยากให้เขาไปสู้กับร็อกซอนและก็อันเดอร์กราวด์ปล่อยให้ทั้งคู่สู้กันเอาเองสิ ลุงแอรอนไม่อยากจะเสียคนในครอบครัวไปอีกแล้ว แต่สไปเดอร์แมนยืนยันที่จะไป
In my skin.
ทั้งคู่
You underestimate me.
จึงต่อสู้กัน
You throw yourself at enemies you can't beat. Know who else did that?
Don't say his name!
Doesn't have to be like this.
เป็นสไปเดอร์แมนที่ชนะ
Hating each other?
และเขาจะ ออกเดินทางไปที่ตึกวิทยาศาสตร์
That's how it happened between me and your dad.
ที่ที่ฟิน
I don't want to repeat that.
I don't either.
กำลังจะไป เอา นิวฟอร์ม
But I can't be the person you want to turn me into.
ที่นั่น
I can't turn my back when people need me. I have to be better than that.
ความทรงจำเก่าๆ ครั้งที่เคยมาที่นี่กับฟิน มันก็กลับมา เมื่อไมล์เข้ามาถึงข้างในกำลังจะได้นิวฟอร์มอยู่แล้ว The Tinkerer ก็เข้ามาชิงตัดหน้าไปได้ซะก่อน
Finn,
ไมล์พยายามจะอธิบายให้ฟินฟัง
need to know.
I'm done listening to you.
แต่ฟิน ก็ไม่เชื่ออะไรกับไมล์อีกต่อไปแล้ว พร้อมเดินจากไป ทิ้งลูกน้องอันเดอร์กราวด์เอาไว้เพื่อถ่วงเวลาไมล์จัดการพวกอันเดอร์กราวด์ได้
Can you hear me?
ไมล์จะรีบตามฟินมาที่ร็อกซอนพลาซ่าใจกลางย่านฮาเร็ม
Ganke! Hang on, guys.
เมื่อมีสิ่งต่างๆเข้ามาในหัว เมื่อทั้ง The Underground และล็อกซอนต่อสู้กันบนท้องถนนในฮาเร็ม ในขณะที่ฟินดำเนินการตามแผนของเธอ แอรอนก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยริโออพยพผู้คนออกจากฮาเร็ม
He's right.
No! You don't know what you're doing!
They deserve what's coming to them!
No!
I gave you every chance to leave. Don't make me kill You! You can't win! Why do you keep fighting?
Because I'm Spider-Man.
ในขณะที่ไมล์ต้องเผชิญหน้าและเอาชนะฟินที่ไม่แยแส ก่อนที่เครื่องกำเนิดนิวฟอร์มที่บรรจุมามากเกินไป จะปล่อยคลื่นกระแทกทำลายล้างทุกอย่างในเมือง
I'm sorry.
It's okay.
Miles.
Get them far away. I can't hold this in much longer.
What are you? I can't.
It's okay.
I can't.
Just let go. Let go.
No, no, no. No, please. Oh, oh, Miles. Oh, God. Say something.
Is everyone okay?
We're safe. All of us.
ไมล์พยายามดูดซับพลังงานของนิวฟอร์มเพื่อลบล้างระเบิด แต่ไม่สามารถกักเก็บเอาไว้ได้ เมื่อเห็นว่าพลังงานนิวฟอร์มกำลังจะฆ่าไมล์เว้นแต่ว่าเขาจะปล่อยมันออกมา
Hey, get out of here, kid.
ดัง นั้นฟินจึงใช้เทคโนโลยีของเธอ
I'll take care of them.
พาไมล์บินขึ้นไป บนอากาศ
Did you see his face?
ที่สูงๆเพื่อปลดปล่อยพลังงานออกมา ในระยะปลอดภัยเหนือเมืองเ
Spider-Man.
Thanks.
สียสละตัวเอง เมื่อพลังงานระเบิด ตัวตนของไมล์ใน
Who is he?
That guy?
ฐานะ Spider-Man จะถูกเปิดเผยต่อผู้คนในฮาเร็ม แต่พวก เขา
He's our Spider-Man.
ก็สัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
Those are clearly deepfakes. They're deepfakes!
สี่สัปดาห์ต่อมาค
You understand me?
รีเกอร์ถูกจับ
Any who I am, I will own you.
และร็อก ซอน
I will ow,
ถูกฟ้องร้องหลายคดี ห
own you!
ลังจากที่แอรอนเป็นพยานให้เพื่อแลกกับการลดโทษของตัวเอง
Do you hear me?
และปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็กลับมาจากซิมคาเรีย
Man,
และกลับมาทำหน้าที่สไปเดอร์
still can't get over that suit.
แมนควบคู่
So cool.
ไปกับไมล์โมราเลส
Gotta be me. Yeah, you do.
ในขณะเดียวกัน อดีตนายกเทศมนตรีนอร์แมน ออสบอร์น เรียกร้องให้แฮร์รี่ ลูกชายที่ป่วยระยะสุดท้ายของเขา
Mister Osborn, I understand your concern, but we I want him
หลุดพ้นจากภาวะชะงัก งัน แม้จะได้รับคำเตือนจากด็อก เตอร์
But we may be underestimating the potential danger.
เคิร์กคอน เนอร์ ที่ไม่เต็มใจ ว่าอันตรายเกินไปที่จะทำเช่นนั้น สุดท้าย ไมล์ก็ทิ้งรางวัลวิทยาศาสตร์ที่ได้มาร่วมกับฟิน บนยอดโบสถ์ทรินิตี้ เพื่อระลึกถึงเธอ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ